สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่กันในเกมนะ Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูกิจกรรมใหม่กันของเดือนกรกฎาคมนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับตู้สุ่มกาชาปองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างนะก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอยู่ที่เมืองพอร์ทล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ hotspot ก่อนแล้วกันนะครับก็ทางด้านซ้ายนะครับทางด้านบนนะที่เป็นสัญญาณ polling นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปรับของที่กล่องจดหมายนั้นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะก็ไปรับของเล็กน้อยครับนิดหน่อย โอเคประมาณนี้แล้วกันอ่ะโอเคครับเริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะครับผมก็ อ่าศูนย์เสบียงโซชินนะครับผมก็จะเป็น อ่า กิจกรรมนะครับที่ซื้อ item ราคาถูกนะครับแล้วก็ไปขายได้ราคาแพงนะโอเคเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าชิ้นไหนมันซื้อแล้วคุ้มบ้างนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ สิบจุดแปด เอ็ม นะครับนี่ครับ Memory Gem นะครับผมมีอ่าเราเสีย สองหมื่น นะซื้อได้สี่ชิ้นนะครับตกชิ้นละ สามหมื่นหนึ่งพัน ก็คุ้มนะครับขายได้ แสนสอง นะ อ่า Star Crumb นะครับก็คุ้มครับซื้อ สามหมื่น ขายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับก็ซื้อไปนี่ครับใบเล็กคูณครับซื้อ หกหมื่น ขายได้ แสนห้าพัน นะครับก็ซื้อไปนะฮะ แล้วก็อ่าไซคลอนนะครับไซคลอนไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ ไปไปดู iron บ้างดีกว่าครับ iron อยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะโอ้โหคุ้มเลยครับ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด โอเคครับ Knuckle of Wisdom นะฮะสองสองสี่โอเคได้อยู่นะ โกโหนี่โกแซนต้องให้เลยครับตี สี่พัน แล้วกันแสนหกนะครับถ้าไปขายนะโกแซนนะ โอเคครับ Frozen Heart นะครับผมเอาไปขายได้โอ้สองแสน กิเลตชิลนะครับเหมือนกันนะสิบห้า สี่ หกสิบ หกหมื่นนะครับคุ้มครับต่อไป อ่าลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการ reset นะครับผม refresh ได้นะฮะได้เก้าครั้งนะครั้งแรกก็เสียร้อยเซนนีนะครับ ครับเราก็ reset ไปเรื่อยนะจนกว่า อ่าเราจะเจอของที่มันขายได้ราคาที่แพงกว่าราคาที่เราซื้อมานะครับเป็นกำไรนะฮะ ผมจะรีไปจนกว่ามันจะให้เสียเซนนีรอบละห้าหมื่นนะผมก็จะหยุดนะครับเพราะว่ามันเริ่มเสียเงินเยอะแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับกิจกรรมในการอ่าซื้อของครับกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ทำการขายได้ราคาที่แพงนะครับเราก็นำของที่เราซื้อมาเนาะไปขายที่ Exchange ได้นะครับซึ่งคุ้มแน่นอนครับผมเคยปั่นเงินจากตรงโซชินเนี่ยได้เยอะแล้วครับ ก็ไปลองดูกันนะฮะสำหรับใครที่พอจะมีทุนนะครับในการซื้อของมาแล้วก็เอาไปขายให้ Exchange ที่ราคาแพงกว่านะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับโอเคเราไปดูกิจกรรมต่อไปแล้วกันนะฮะ ก็ให้เราครับผมกดไปที่ Hotspot นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Event Puzzle นะครับผมก็กิจกรรมนี้ครับก็จะเป็นการเปิดจิ๊กซอว์ครับรับของรางวัลนะฮะสูงสุดคือ เก้า ชิ้นนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคมจนถึงหนึ่งสิงหาคมนะครับมีเวลาทำหนึ่งเดือนเนาะซึ่งก็มีหลายกิจกรรมมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมแรกแล้วกัน By Polling นะฮะเราก็สามารถกดคำว่าไปได้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นกิจตรงอีเวนท์ที่เป็นสีชมพูหัวใจนะครับ เดี๋ยวมันจะไปหา เอ็น พี ซี อยู่ตรงกลางนั่นเป็น Angeling นะครับ ก็กดรับ quest นะครับจากเขาเลย ก็มีแล้วครับเดี๋ยวเขาจะให้นี่ครับเขาบอกว่าหนึ่ง ไอ ดี ได้หนึ่งตัวละครเท่านั้นนะครับที่ทำ quest นี้ได้นะ เมื่อทำจบมันจะได้เป็นกล่องของขวัญนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นฉาดให้แล้วกันว่า มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันได้อะไรบ้างเนาะวันแรกอะไรเงี้ยครับ เราก็ไปทำ quest ต่อครับนี่ครับกดแค่รับก็ปลดล็อกจิ๊กซอว์แล้วอะไรอย่างนี้ไม่ยากครับ นี่ครับวันแรกจะได้ Mastery Chest สองจุดศูนย์ มาหนึ่งกล่องนะครับโอ้โหเปิดมาได้ Kafra Ticket นะฮะ โอเคไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อเดี๋ยวจะได้กล่อง อ่าสีดำๆทึบๆมากล่องหนึ่งนะไว้เปิดรับของนะเป็นกล่องสุ่มนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำกิจกรรมก่อนแล้วกันนะฮะว่า มันให้ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะไปครับอยู่ตรงกลางข้างล่างครับเขาบอกให้ไปตีอ่าเจ้าหนอนเขียวนะฮะเราก็ไปตีครับแค่ห้าตัวเองตีเสร็จก็ไปคุย quest ต่อนะครับ ง่ายๆนะครับ เป็น celebration ของ polling นะ ฟราบี้นะฮะ เจ้าหนอนน้อยครับที่เราตีกันตอนโนวิดสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้เขาไม่ตีแล้วเขาไปตี อ่าแมปแมวแล้วครับโอเคเราไปคุยกับ Angeling ครับตรงกลางในเมื่อกี้เลยครับ เขามาอยู่ตรงนี้แล้ว โอเค Bright Polling นะครับเราก็คุยไป ชื่อว่า Risk นะครับผม คุยคุยคุยอย่างเดียวครับ อ่ามีตัวอะไรโผล่มาอีกตัวนึงครับเป็น Angeling สีฟ้านะจำชื่อไม่ได้นะครับโอเคตามหา Risk นะครับผมใครก็ไม่รู้ครับ อ๋อมันคือรูปอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค อ่ะหลังจากนั้นจะโผล่ที่ท่อระบายน้ำนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันที่ท่อระบายน้ำต่อนะครับ ก็ตาม Risk อ๋อ โอเค อ่ะคุยเลยครับมาตามหาให้เขาอีกตัวนึงนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนี่ครับได้ทูส ได้ทูสใช่ไหมฮะทูสบ็อกหรือเปล่าครับ หรือ trust box นะอ่านผิดขออภัยด้วยครับ อะไรกล่องแห่งความจริงนะอย่างนะครับนี่ครับได้วันละหนึ่งกล่องนะครับ ซึ่งกล่องนี้เมื่อเปิดได้มันก็จะสุ่มนะครับอ่าและแน่คือได้ Seal of Truth ห้าสิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็อ่ามีการสุ่ม Glitter Stone นะครับ Shining Star Stone หนึ่งอันแล้วครับ Oracle Dust ห้า นะครับ Oracle Crystal ห้า แล้วก็ถุงเงินนะครับ แล้วก็ได้เซนนีด้วยนะ ได้ Seed of มามาเซล่าด้วยครับ แล้วก็เงิน หนึ่งแสนถึง สามแสนสุ่มนะครับ โอ้โห ผมได้ หนึ่งแสนนะฮะ แล้วก็ได้กล่องเปิดการ์ดมานะครับ แล้วก็ได้นี่ครับ Seal of Trust of Truth นะครับ ผมขออภัยนะฮะ ก็อันนี้เดี๋ยวเอาไว้แลกของรางวัลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีกิจกิจกรรมนะครับ ให้ไปตีมอนนะครับ เนี่ยตีที่ท่อระบายน้ำเนี่ยครับ วันหนึ่งจะได้ถึง สองพัน ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดรับของนี่ครับ หลักๆมีอยู่ สาม ชิ้นนะที่แลกได้ที่น่าสนใจก็มีอันบนสุดเป็นคริสตัลครับ ไปใช้กับ Oracle Mirror นะ แล้วก็มีอ่า Rune Stone ครับ มี rune อะไรเอ่ยนะ แล้วก็ rune ดาวนะฮะ แล้วก็จะมีอ่า Fragment นะครับ ไฟสวรรค์รูปแบบคมชัดนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าใช้ต้อง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถึงจะแลกได้นะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตกิจกรรมเบื้องต้นเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับประมาณนี้กันสำหรับกิจกรรมวันแรกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอของรางวัลที่เปิดจิ๊กซอว์นะครับ ผมก็ไปดูกันได้นะหนึ่งชิ้น สามชิ้น หกชิ้น เก้าชิ้นนะครับ ผมไปดูกันได้นะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะที่เราทำ quest ทั้งหมด ห้า วันนะครับ ผมก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ แล้วก็พิเศษสุดก็จะมี อุปกรณ์นะครับให้ หนึ่งชิ้นนะครับผม ซึ่งเป็นส่วนใบหน้านะครับเป็น Mirror of Trust นะครับผมก็ไปดู stat กันได้นะ โอเคอยู่นะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตู้กาชากันบ้างนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวกดลองดูนะ แล้วดูที่รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ไอเทมระดับล่างสุดแล้วกันโอกาส drop เยอะๆนะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะล่างสุดเลย ก็เป็นอ่า Spaceless นะครับผมเป็นกีตาร์นะครับผมเดี๋ยวเรากดรีวิวดูนะฮะประมาณนี้นะส่วนหลังนะครับ ก็ Move Speed สองเปอร์เซ็นต์ ครับ Fire Attack สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Max เอช พี หกสิบ นะครับแล้วก็ Def บวกสี่นะครับสำหรับการฝากคู่มือนะโอเคไปดูกันต่อไปกันบ้างครับ วงแหวนช็อกโกแลตนะครับผมก็ไอเทมส่วนปากนะครับ ก็บวก Max เอช พี สองร้อย แล้วก็ป้องกัน stun ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าฝากสมุดได้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค บวกสี่นะครับผม โอกาส drop ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมถัดไปกันบ้างนะครับผมก็จะเป็น Resonance Light จำกัดนะฮะ เป็นส่วนเครื่องประดับศีรษะนะครับผมก็ INT บวกสามแล้วก็โจมตี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝากสมุดได้ Max เอช พี หกสิบ แล้วก็ M Def บวกสี่นะครับ โอกาส drop ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะสามชิ้นนี้จะ drop ง่ายหน่อยนะครับ ต่อไปครับไปดูของ drop ยากกันบ้างนะครับอ่า Pulling Speed นะครับผมเป็นส่วนหางนะครับโหบวก เอ ที เค หนึ่งร้อยนะฮะ แล้วก็ได้โบนัส เอ ที เค ตาม Move Speed ด้วยครับอ่าการนับ Move Speed หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค จะเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ ฝากสมุดได้ เอ็ม เอ ที เค กับ เอ ที เค บวกหกเลยนะฮะโหโอกาส drop เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ไปสุ่มเอาแล้วกันนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไอเทมต่อไปนะครับเป็นโพลิงจากฟ้านะครับ อันนี้เป็นในส่วนของเครื่องประดับศีรษะนะครับ อันนี้อะไรอะ Max เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆสิบวินาทีนะครับ รับ shield สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ต่อเนื่อง สิบ วินาทีนะครับ ฝากสมุดได้ Max เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบ นี้สำหรับสายแท้งเลยครับ เป็นสายป้องกันเพื่อนนะครับ โอ้โห ใส่เลือดเลยฮะ เลือดเยอะจริงครับ ใส่ถึกอะไรประมาณนี้ครับ โอเค เรามาดูไฮไลท์ของเรากันบ้างนะครับ เมื่อกี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปก็เป็นคลื่นไฟฟ้าแมวเหมียวนะครับ เป็นไอเทมส่วนใบหน้านะครับ โอ้โห Physical Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า Magic Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม เอฟเฟกต์นะครับ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วินาทีนะครับ โอ้โห สาย damage ไม่น่าพลาดนะครับ นี้ฝากคู่มือได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ประมาณนี้ครับ โอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เดี๋ยวไปลองสุ่มกันดูแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มีใบนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็ลืมกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ